คุณผู้ชมดูเรื่องที่หลายคนเห็นแล้วไม่สบายใจกู้ภัย2มูลนิธิปะทะกันเดือดค่ะแล้วสิ่งที่มาปะทะกันบริเวณที่เกิดขึ้นมันคือภายในรั้วของโรงพยาบาลดูวินาทีที่2มูลนิธิปะทะกันหน่อยค่ะ
พี่ใจเย็นๆค่ะ ไม่คุณมาปิดผมก่อน เรื่องอะไร คุณมาปิดผมก่อน คุณมาปิดผมนะถ่ายคลิปไว้ เรื่องอะไร เดี๋ยวก็คุยกับเจ้าของเขต เขตใครเขตที่ไหน เจ้าของเขตครับ พี่ใจเย็นๆ
ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยนะคะแล้วก็ทะเลาะกันหน้าห้องเก็บศพด้วย
โอ้โฮ
ในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ช่วง 3 ทุ่มเมื่อวานนี้ฝั่งหนึ่งคือกู้ภัยเพชรเกษมรู้แน่ชัดว่าเขาเปิดหน้าชนเลยเขาไปแจ้งความนะคะ
ครับ
นำรถไปส่งศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและถูกกู้ภัยอีกหน่วยนำรถมาปิดล้อมทางเข้าออกอ้างว่าเป็นการรับศพข้ามเขตแน่
อืม
และปะทะคารมกันมีการท้าตีท้าต่อยสุดท้ายรปภ.โรงพยาบาลต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยแยกย้ายแยกย้ายเพราะคุณส่งเสียงดังรบกวนผู้ป่วยในโรงพยาบาล ทีนี้ประธานมูลนิธิเพชรเกษมพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปรากฏในคลิปนำหลักฐานเอกสารและคลิปวงจรปิดนี้ไปนี่ไปแจ้งความนะคะกับตำรวจแล้วเล่าให้ฟังในมุมเขานะบอกฝั่งคู่กรณียกพวกหลายสิบคนมาปิดล้อมฝั่งเขาทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งด้วยนะศูนย์กู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมสาขาเชียงใหม่ฝั่งเขาบอกว่าไอ้วันเกิดเรื่องเนี่ยทางผมได้รับการร้องขอจากพนักงานสอบสวนสภ.สารพีให้ไปรับศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเส้นทางต้นยางเชียงใหม่ลำพูนมาส่งที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยออกหนังสือส่งศพให้เรียบร้อยแต่ว่าหลังจากที่นำศพส่งโรงพยาบาลเสร็จกลับไปเจอกลุ่มกู้ภัยหลายองค์กรนำรถมาประมาณ
ครับ อืม
20 คันปิดล้อมทางเข้าออกโรงพยาบาลและก็ยังยกพวกไปปิดล้อมสำนักงานพวกเขาอีกด้วยค่ะ
อืม
เรายังถูกกลุ่มคนเหล่านี้ตามมา เข้ามาเพื่อท้าทายท้าตีท้าทำร้ายร่างกายนะครับถึงในพื้นที่ของเราก็คือบุกรุกเข้ามาในตัวสำนักงานนะครับประมาณ 20 คน นะครับเราก็ ต้องปกป้องนะครับสิทธิ์ของเรานะครับโดยการแจ้งความร้องทุกข์ในวันนี้ผมจะต้องแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีนะครับ กับผู้ที่บุกรุกเข้ามาแล้วก็ ปิดล้อม กักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับ
ทีนี้ไปคุยกับคนที่เป็นรักษาการนายกสมาคมกู้ภัยร่วมล้านนาเชียงใหม่ก็คือฝั่งคู่กรณีนะคะ
ครับ
ที่ขับรถตู้สีขาวก็ชี้แจงเหตุการณ์ปะทะคารมกับทางมูลนิธิเพชรเกษมคือบอกจากการไปตรวจสอบการส่งศพตามคำขอจากมูลนิธิรวมใจรถมูลนิธิเพชรเกษมนำศพไปส่งที่ไหนแค่จะไปเช็คเท่านั้นแหละก็เลยขับรถตามไปดู
อา
ยืนยันว่าไม่ได้ขับรถไปปิดล้อมส่วนประเด็นไปสำนักงานเขาทำไม
ครับ
ทางฝั่งนี้บอกว่าฝั่งผมก็ไม่ได้ไปปิดล้อมแค่จะไปเจรจาว่าจะทำยังไงในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเหมือนคุยกันนะสื่อสารกัน
อา
เพราะที่ผ่านมากู้ภัยเชียงใหม่เนี่ยเราอยู่ร่วมกันมีการแบ่งเขตทำงานกันชัดเจนมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกระทั่งอีกฝ่ายเนี่ยเข้ามาเดือนกว่า
อืม
ที่ผ่านมามันก็มีเหตุกระทบกระทั่งกันหลายครั้งละ
ครับ
แล้วครั้งนี้มันก็ดูรุนแรงที่สุดนะคะตำรวจสภ.เชียงใหม่ก็บอกว่าอ่ะโอเครับเรื่องร้องทุกข์จากมูลนิธิเพชรเกษมกรณีทะเลาะวิวาทกับฝั่งคู่กรณีอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเดี๋ยวจะเรียกทั้งคู่มาสอบสวนขณะที่มูลนิธิรวมใจก็ยืนยันว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบรับผู้ป่วยและศพเมื่อได้รับการร้องขอจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยในเชียงใหม่และเขาก็ยืนยันคำเดิมว่ามันต้องแบ่งพื้นที่ในการช่วยเหลือกันมันไม่เคยมีปัญหากันจนกระทั่งมีอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเดือนกว่าเพราะฉะนั้นหลังจากนี้คงต้องพูดคุยกันขณะที่ผอ.โรงพยาบาลไม่แฮปปี้ที่สุดเลยผอ.บอกว่าผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะว่ามูลนิธิชื่ออะไรกันบ้าง
ครับ เออ ครับ
ทุกคนกระทำลงไปต้องรู้ตัวว่าคุณทำผิดนะมาสู้กันในที่โรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็โรงพยาบาลเป็นเขตปลอดอาวุธด้วยค่ะ
อืม คือน่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วว่าจุดนี้มันไม่ควรจะก่อเหตุอะไรกันแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ